สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast นะคะ ในช่วงของ BrowseBook ในวันนี้นะคะ อิงก็จะมีหนังสือที่จะมาแนะนำกันค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นหนังสือที่แปลกใหม่ แล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ น่าตื่นเต้นสำหรับหลายๆคน เพราะว่าเป็นวรรณกรรมจากประเทศสวีเดนค่ะ คือตัวอิงเองนะคะ ก็ไม่ค่อยได้อ่านงานจากสวีเดนเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อเราไม่ค่อยมีคนแปลวรรณกรรมหรือว่าแปลหนังสือจากสวีเดนให้พวกเราได้อ่านกันเยอะๆนะคะ พออิงเจออิงก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ทำให้อยากรู้นะคะ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการการพัฒนากว่าจะมาเป็นประเทศสวีเดนที่นับว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่มากที่สุดนะ หนึ่งในประเทศที่น่าอยู่แล้วก็ประชาชนมีความสุขที่สุดนะคะ ในทุกวันนี้เนี่ยสวีเดนจะต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะมีชื่อว่า Analfabeten นะคะ หรือว่าชื่อภาษาไทยค่ะ คนไม่รู้หนังสืองานจากอีวาลูยูฮันซอนค่ะ สำหรับเล่มนี้เลยนะคะ ที่อิงหยิบมาเนี่ยก็เพราะว่าสะดุดตาที่ชื่อหนังสือนะคะ คือในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อ่านหนังสือ แล้วก็เลยอยากจะรู้นะคะ เรื่องราวของคนที่ไม่รู้หนังสือ อยากจะเห็นมุมมองนะคะ ของคนที่ไม่รู้หนังสือเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่แค่ของประเทศเรานะคะ เป็นประเทศสวีเดนนะคะ เขาจะอยู่กันมายังไง เขาจะผ่านมันไปได้ยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้อิงสนใจ แล้วก็เลยหยิบเล่มนี้มาค่ะ สำหรับภาพรวมนะคะ ของเล่มนี้คือมันเป็นหนังสือนิยายนะคะ เป็นนิยายที่ เอ่อ สะท้อนเรื่องราวในอดีตของประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่าประเทศสวีเดนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่ผู้คนเนี่ยมีความสุขใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นประเทศที่น่าอยู่ มีสวัสดิการที่ดี มีความเท่าเทียมกันของประชากรในประเทศเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นประเทศในฝันของหลายๆคนที่อาจจะอยากย้ายไปอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่านะคะ ก่อนที่จะพัฒนาประเทศมาถึงจุดนี้ได้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องผ่านยุคผ่านสมัยที่ประชาชนเนี่ยยังไม่ได้รับการศึกษาที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับความเท่าเทียมในสังคมเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนเหมือนกับประเทศที่กำลังพัฒนาอื่นๆอีกหลายประเทศในตอนนี้นั่นเองค่ะ นิยายนะคะ ครึ่งแรกเนี่ยนะคะ ก็จะบรรยายบรรยากาศของประเทศสวีเดนในสมัยก่อนค่ะ แล้วก็จะมีการตีแผ่ชีวิตของชนชั้นกรรมาชีพนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ก็คล้ายๆกับประเทศอื่นๆในโลกนะคะ ในสมัยก่อนก็คือชนชั้นกรรมาชีพส่วนใหญ่มักจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเนาะก็ชนชั้นกรรมาชีพส่วนใหญ่นะคะ อิงเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนนะคะ ก็คือปรารถนาที่จะมีทรัพย์สินนะคะ มีบ้านหรือว่ามีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าปราศจากความรู้หรือว่า เอ่อ ไม่สามารถอ่านออกเขียนได้นะคะ สิ่งที่คนเหล่านี้ต้องการนะคะ ก็อาจจะดูเป็นไปได้ยากเหลือเกินนะคะ กับเงื่อนไขต่างๆที่คนที่เป็นชนชั้นเจ้านายเนี่ย เขาได้ออกกฎระเบียบต่างๆออกมาครอบคลุมนั่นเองค่ะ ครึ่งหลังของเรื่องนี้นะคะก็คือเริ่มเข้าสู่ช่วงที่มันค่อนข้างหดหู่แล้ว เพราะว่าชนชั้นเจ้านายนะคะ ชนชั้นปกครองที่มีความรู้มีอำนาจนะคะ ก็เริ่มจะเข้ามาคุกคามประชาชนเนาะ เริ่มเข้ามาควบคุมคนจนนะคะ แม้ว่าจะเป็นคนที่มีเงินมีบ้านอยู่เองนะคะ แต่ว่าก็กลับถูก ซ้อนกลเนาะ ถูกความเจ้าเล่ห์นะคะ ถูกการแทรกแซง โดยคนที่รู้หนังสือแล้วก็รู้กฎหมาย แล้วก็ร่วมมือกับตำรวจในสมัยนั้นนะคะ ใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือในการสนับสนุนการยึดทรัพย์สินของคนอื่นนะคะ โดยคนจนคนซื่อคนไม่รู้หนังสือนี่แหละที่ต้องเป็นคนยอมจำนนนะคะ เพียงเพราะเหตุผลเดียวที่ว่าไม่รู้หนังสือนะคะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้น ตื่นกลัวกับเอกสารต่างๆที่อยู่ตรงหน้า เพราะว่าเขาไม่รู้ไม่เข้าใจมันนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความลำบากนะคะ ของคนที่ไม่รู้หนังสือไม่ได้รับการศึกษามากพอนะคะ เพราะอ่านจบนะคะ ช่วงเหล่านี้ช่วงครึ่งหลังเนี่ยทำให้อิงรู้สึกว่าแบบ มันสลดหดหู่มากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันในสวีเดนเนี่ยจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะคะ แต่ว่าในบางประเทศนะคะ แถวๆนี้นะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ กับเหตุการณ์แบบนี้ที่คนที่ไม่รู้หนังสือก็ถูกคนที่มีโอกาสในการศึกษา มีโอกาสในการเรียนรู้นะคะ มีโอกาสในการปกครองเนี่ยถูกครอบไว้นะคะ ถูกควบคุมนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะ อยู่ในบริบทที่ใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่านานๆทีอิงก็จะเจอวรรณกรรมจากประเทศสวีเดนเนาะซึ่งเป็นวรรณกรรมที่พูดถึงว่าจากประเทศนี้ค่ะจะค่อนข้างหายากเพราะว่าสวีเดนก็คือมีภาษาสวีดิชเป็นของตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะหาคนที่ขยันแปลเนาะขยันอ่านขยันแปลงานวรรณกรรมมาให้เราอ่านเนี่ยค่อนข้างยากนะคะณที่นี้นะคะอิงต้องขอขอบคุณผู้แปลหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะก็คือคุณบุญส่งชเลธรนะคะที่อุตส่าห์หยิบเล่มนี้มาแปลเป็นภาษาไทยให้พวกเราได้อ่านกันนะคะแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักนะคะอดีตนะคะของประเทศสวีเดนที่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีบริบทที่ใกล้เคียงกับสังคมจริงๆแล้วนะคะอิงค่อนข้างแปลกใจเพราะว่า พูดถึงบริบทของชาวยุโรปเนี่ยอาจจะมีหลายๆอย่างเนาะที่แตกต่างกับชาวเอเชียอย่างเรานะคะเช่นเรื่องอากาศนะคะหรือว่าเรื่องของทรัพยากรในประเทศใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าน่าจะมีการบริหารจัดการที่ อาจจะแตกต่างออกไปนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยพูดถึงนะคะก็คือแทบจะไม่ต่างกันชนชั้นที่เป็นเกษตรกรรมนะคะหรือว่าทำอาชีพที่เกี่ยวกับชนชั้นกรรมอาชีพต่างๆการใช้แรงงานต่างๆนะคะก็ขาดโอกาสนะคะแล้วก็ขาดทุนทรัพย์นะคะที่จะนำมาเพื่อส่งเสียคนในครอบครัวหรือแม้แต่ตัวเองนะคะเพื่อที่ให้ได้รับการศึกษาหรือว่าได้รับรู้การอ่านออกเขียนได้นะคะจริงๆเป็นในทุกบริบทสังคมเนาะอย่างสมัยก่อนเวลาเราดูละครพีเรียดของเราอะค่ะก็จะค้นพบว่าจะมีแต่ลูกเจ้านายหรือว่าลูกของคนชั้นสูงเท่านั้นใช่ไหมคะที่มีโอกาสจะได้รับการอ่านหนังสือการเรียนหนังสือแบบนี้ค่ะได้รับการศึกษาให้เข้าใจ เรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาเอกสาร หรือแม้แต่งานวรรณกรรมศิลปะชั้นสูงทุกอย่างนะคะ ดูจะกลายเป็นเรื่องราวของชนชั้นสูงไปหมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าแปลกใจว่านึกว่าเป็นแต่แถวนี้อ๋อจริงๆเป็นทั้งโลกนะคะ แม้แต่ประเทศสวีเดนเนี่ยที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ตอนนี้ก็คือสวัสดิการดีมากน่าอยู่มากนะคะ ก็เป็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็นิยายเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับอยากจะเล่าให้เห็นนะคะว่า เป็นเรื่องของประชาชนของชาวสวีเดนนะคะ ที่ต้องเจออะไรบ้างนะคะ ไม่ได้เหมือนกับ ที่จะเล่าเป็นแบบแนว fairy tale แนวเทพนิยายนะคะ ประมาณนั้น ก็จะบอกว่าเป็นอีกเล่มนึงนะคะ ที่น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับ quote นะคะของเล่มนี้เนี่ยอิงคิดว่าเป็น quote ที่บอกถึงความเป็นหนังสือเล่มนี้ แล้วก็บอกภาพรวมของหนังสือเล่มนี้ได้ดีมากเลยค่ะ กับ quote นี้ค่ะ เราจะไปสู้กับพวกเจ้านายได้ยังไง เราไม่มีทางรู้เลยว่าพวกนี้คิดจะทำอะไร มันเป็นประโยคนึงนะคะของเอ่อตัวละคร ในเรื่องนะคะที่ไม่มีความรู้อ่านหนังสือไม่ออกนะคะ เวลาที่เขาไปติดต่อทำธุรกรรมไม่ว่าจะไป ธนาคารนะคะ หรือว่าไปปรึกษากับตำรวจหรืออะไรก็ตามนะคะ เวลาที่ต้องเจอเอกสารเจออะไรก็ตามนะคะ ที่มีตัวหนังสือมีตัวอักษรแล้วเขาอ่านไม่ออกค่ะ เขาจะเกิดอาการแพนิคตื่นเต้นตกใจนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะต่ำต้อยด้อยค่า แล้วก็ผสมผสานกับความอายด้วยนะคะ ที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวนะคะ แม้แต่จะจรดปากกาเซ็นชื่อตัวเองนะคะ ยังทำไปได้อย่างยากลำบากนะคะ เพราะว่าเขาก็เขียนไม่เป็นนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวอีกมุมนึงนะคะ ที่สะท้อนปัญหาในสมัยก่อนเลยนะคะ ของประเทศสวีเดน ซึ่งก็อ่านแล้วก็รู้สึกมีบริบทร่วมนะคะ ได้ไม่ยากเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อิงเชื่อว่าน่าจะยังหาอ่านกันได้กับเล่มนี้นะคะ คนไม่รู้หนังสือนะคะ หรือว่า Analfabeten นะคะ งานจากอีวาลูยูฮันซอนนะคะ เป็นผู้เขียน แล้วก็คุณบุญส่งชเลธรเป็นผู้แปลนั่นเองค่ะ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ คิดว่าทุกคนนะคะ น่าจะยังติดตามนะคะ BrowseBook ได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ยังติดตามแล้วก็ยังรักกันนะคะ ติดตามอิงได้นะคะ ทุกช่องทางพอดแคสต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เข้ามาพูดคุยกันแนะนำกันได้นะคะ ว่าอยากให้อิงนะคะ แนะนำหนังสืออะไรนะคะ หรือว่ามีบริบทอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังสือก็ก็ทักทายแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage นะคะของ Better Story Podcast ค่ะ แล้วก็ขอฝากนะคะ อีกหนึ่ง Channel ทาง YouTube นะคะ ถ้าใครที่อยากจะเห็นหน้าอิงนะคะ รีวิวหนังสือนะคะ ตัวเป็นๆนะคะ พูดคุยกันมองหน้ากันนะคะ ก็ติดตามได้ทางช่อง YouTube Inky's Bookpacker ค่ะ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะหวังว่าพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้อิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ